เวรจริงๆเลยไอ้หมากระเป๋าเอ้ย คราวหน้าคราวหลังอะแกอย่าปัญญาอ่อนอย่างนี้อีกได้ไหมวะฮะ เหนื่อยก็แสนจะเหนื่อยต้องไปเสียค่าปรับให้ตำรวจอีก
ไอ้เสียค่าปรับอะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอ้ที่ต้องยกมากลางวันแสกๆนี่นะอายคนทั้งหมู่บ้านเลยครับ
ไอ้อย่างนะ คุณน่ะตัวใหญ่ก็ใหญ่
เออ
หนักก็หนัก พี่เบิ้มพี่วิโรจน์ไอ้เจว่านะ เอาต้องยกกันอีกรอบแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูข้างบนสิ
โอ้ ว่าแล้วหน้าคุณมันหายไปไหนวะ
ไม่มองก่อนวะ ตายตายตาย
ทำอะไรกันอยู่จ้าสาวๆอ๋อสาวคนเดียว อีกคนเป็นงู
ไอ้ข้ามหัวลิม เฮ้ยนุ๊กแกรู้เปล่าว่าโมเดลเนี้ย พวกเรารวมตังค์กันซื้อให้ธันวาเลยนะ
มันมันพังแบบนี้อ่ะนุ๊ก
เออทำไมเป็นงี้อ่ะ
ไม่เห็นต้องเศร้าขนาดนี้เลย
คือโมเดลเนี่ยเป็นแบบเดียวที่พ่อธันวาซื้อให้ก่อนท่านจะเสียนะนุ๊ก
เหตุผลเท่านี้ พอจะเศร้าได้ยัง
ธันวาฉันขอโทษนะ เฮ้ยนี่นายร้องไห้เลยเหรอ
ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูง ดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีอย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน